สวัสดีครับ สุระเกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้เราจะพาพี่น้องมาอัปเดตเบื้องเขากขหกหนึ่งที่มันผ่านหนาวมาพี่น้อง มาเบิ่งอาการมันนี่เป็นยังไงก็มีพี่น้องหลายคนโทรมาสอบถามครับว่า เนี่ยเขากขหกหนึ่งอายุมันเจ็ดสิบกว่ามือแล้วมันคือยังบ่ทันได้ออก มันสิออกให้บ่นี่ครับ นี่ก็เลยที่มา เว้ามาอธิบายให้ พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับว่า เขากขหกหนึ่งเนี่ยมันเป็นเขาที่อ่อนไหวกับสภาพอากาศเย็นมากๆเลยครับ มันกระทบหนาวนี่มันที่มีผลหลายครับ หนึ่งเลยล่ะคืออายุมันยืดออก
อืม
แต่ว่าเขาก็จิกำหนดบ่ได้ดอกว่ามันสิยืดออกจากมือ มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์เขาคือกัน
อืม
สอง ต้นเขาเขาเนี่ยมัน แคะแก่นมันบ่ใหญ่ครับ กินปุ๋ยบ่ดี ละมันก็เลยบ่ค่อยอยากใหญ่ อายุก็ยืดเนี่ย มาพี่น้องเนี่ยเขา ถามว่าเบื้องต้นเขาที่มันผ่านหนาวมาพี่น้อง
อ่า นี่มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง แปลงที่เขาฉีดน้ำหมักเนาะแปลงเนี่ยเนาะ
แปลงนี้ละตอนนี้อายุได้เจ็ดสิบแปดมือแล้วพี่น้องเนี่ย
อ่า
เนี่ยเพิ่งจะเห็นหวงเนี่ย มาล้อมมาแหลมนี่แล้วเนี่ย
อ่า นี่
เนี่ย เนี่ยเพิ่งจะออกเนี่ยต้นก็น้อยๆหน่อยพี่น้อง
อ่าลงลักษณะต้น
เนี่ย ต้นก็บ่ใหญ่ เขามันกระทบหนาว
อ่ากำลังสิออกช่วงนี้
ครับ
อันนี้เจ็ดสิบแปดมือมันบ่
เจ็ดสิบแปดมือครับเนี่ย
ปกติจากมือออก ก็ของหกหนึ่ง
คันอากาศบ่เย็นโดนกับประมาณหกสิบห้ามือพี่น้อง
อ่า ตอนนี้เจ็ดสิบแปดโอ้ เลยมาสิบกว่ามือพุ่นว่ะ
เลยมาสิบกว่ามือแล้วพี่น้องเนี่ย
อ่าสิบกว่ามือค่อยเห็นหวงพี่น้อง
อืมเพิ่งเพิ่งจีออกเนี่ย เขากับต้นบ่ใหญ่
พี่น้องหลายท่านก็โทรมาสอบถามย่านบ่ออก
ว่า เออยานมาออกแต่ว่ามันมันออกอยู่พี่น้อง
เลยอายุแล้ว จังไหนก็ออกมันว่าออกแค่
ออกออกครับ
อ่า แต่ว่าสิกำหนดบ่ได้ว่าออกออกช้าออกเร็วแต่ละ
ครับ
แต่ละแปลง
แต่ แต่ว่าถ้ามันออกมาแล้ว มาออกตอนช่วงอากาศร้อนขึ้นเออมันก็ออกได้ดีพี่น้อง
อ่า
คันออกมา มาเจออากาศเย็นอีก ออกบ่สุดได้พี่น้องวันน่ะ อันนั้นล่ะคือจิ
อืม
เสียหายหลายเลยล่ะ แต่ว่าคันมาออกเจอร้อนนี่เฮาก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เต็มร้อยหรอกเพราะว่ามัน ผ่านหนาวมาพี่น้อง
อ่า นี่คือ อายุยืดนั่นแหละ
อายุยืด
แล้วก็ต้นอาจจะน้อยๆแกนๆดอก
ครับต้นก็
อ่า
น้อยก็มาตรฐานบ้างเถอะพี่น้อง
เออ เอาประมาณนี้เนาะเนื่องจาก
เออนี่แหละนี่
อากาศหนาวก็มีผลหลายเนี่ยเนาะ
ครับ มันออกอยู่พี่น้อง เนี่ย แต่อายุอายุเก็บเกี่ยวเขาน่ะ มันจิหลายกว่าเก่าร้อยร้อยมือขึ้นไปพุ่นละพี่น้อง
อืม
ก็จะได้เก็บเกี่ยว
ซึ่งปกติมันแค่จากมือกับกขหกหนึ่งอ่ะ
คันเฮ็ดรอบแรกนี่เต็มที่เลยประมาณเก้าสิบห้าเก้าสิบหกมือครับ
อ๋อถ้าปกติเนาะก็ห้าเก้าหกก็
แม่น
ได้ได้เก็บเกี่ยว
ได้เก็บเกี่ยว
อันนี้น่าจะร้อยอัพ
อันนี้น่าจะร้อยอัพนะครับ ปีนี้
<laughs>
มันมันมันเย็นโดนพี่น้อง
อ่า
เย็นโดนเขาก็บ่ใหญ่ ปุ๋ยก็ต้องใส่หลายเด้เพราะว่ามันบ่ค่อยกินปุ๋ยบ่ค่อยงาม แต่ว่าของผมนี่ ผมก็เบิด เบิดซ้ำเก่านั่นแหละแต่ว่าผมฉีด ฉีดน้ำหมักซอยเอา
อืม
ซอยอันประคองไว้เรื่อยๆบ่ให้มันใบมันเหลืองหลายนะ
กระตุ้นเอาน้ำมากระตุ้นให้กินปุ๋ย
เออกระตุ้น แต่ว่าที่ให้มันใหญ่คือปกติคืออากาศดีๆนี่ มันก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง
อืมเป็นย้อนย้อนอากาศหนาวอ่ะ
มันเป็นปกติของเขาครับ เขากขหกหนึ่งเนี่ย
อืม
มันบ่มักอากาศหนาวบ่มักอากาศเย็นครับ
อื
คือกระทบเนี่ยกระทบแน่นอน
ม
แต่ว่าเขาพันธุ์อื่นนี่ก็อาจจะบ่กระทบหลายคือนี่
อืมอันนี้ก็คือความผิดปกติของรอบนี้เนาะ
แม่นครับ
อ่า
อันนี้เขาควบคุมบ่ได้เนาะพี่น้อง มันเป็นสภาพอากาศ
เออ
มันเป็นปัจจัยภายนอกเขาบ่ควบคุมบ่ได้นะเขาก็ต้อง ประคองให้มันผ่านไปให้ได้อะพี่น้อง
อืมอ่าวันนี้การดูแลเบื้องต้นหรือหรือการดูแลจากนี้ไปเออเฮ็ดจังใดบ้างนี่
เออต่อจากนี้การดูแลเบื้องต้นก็คือ ลักษณะเขานี่คือ ปุ๋ยผมบ่ใส่เพิ่มแล้วครับเนี่ย
อ่าถ้าเป็นแบบนี้
เออคันคันเป็นลักษณะเนี่ยมันกำลังที่ออกแล้วใบก็เขียวอยู่นี่ใบ ใบเขียวดีอยู่
ให้ให้พี่น้องสังเกต
ครับ
ถ้าเขาเขาอ่าสมบูรณ์แบบนี้อยู่ใบก็เขียวอยู่
เออแล้วการการการออกของรวงเขาเนี่ย
อ่า อืม
นี่มันมันออกได้ดีอยู่พี่น้องเนี่ย
อ่าก็บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยบ่ต้องไปเฮ็ดหยัง
บ่ต้องล้อล้อฉีดปุ๋ยเกตเลยพี่น้องศูนย์ศูนย์หกศูนย์น่ะ
อืมอันนี้ให้เขาอ๋ออันนี้ก็ให้ล้อแบบนี้ถ้าเกิดลักษณะเขาเป็นแบบนี้เนาะกับกับพี่น้องก็ใจเย็นๆแล้วก็ล้อให้เขาออกแบบนี้ละ
เร่งเร่งเต็งเลย แม่น ครับ
เออแล้วบัดที่นี่ถ้าลักษณะเขาบ่เป็นแบบนี้เด้ถ้าเขาเขาเหลืองหรือต้นน้อยๆจ้อย
คันใบเหลืองต้นน้อยก็เอายูเรียพี่น้องปุ๋ยยูเรียน่ะสี่สิบหกศูนย์ศูนย์น่ะ
ๆอ่า
ผมบางๆไป
อ่า
ครับคือกระตุ้นให้เขา นางเอาเบิ่ง
อ๋อ ถ้าลักษณะต้นเขาทรงเป็นเหลืองๆเขาเบิ่งเอาเนาะค่ามันบ่สมบูรณ์หลายเขาก็ยูเรียมันบ่โอเค
ยูเรียเลยครับ
โอเค แล้วบัดนี้
นี่
อ่า ผมปุ๋ย แล้วน้ำเด้จังใด
น้ำน้ำบ่ให้ขาดเลยครับเนี่ย
อ่า อันนี้น้ำบ่ขาดเด้อพี่น้อง
น้ำบ่ให้ขาดเลยใส่เลย
อ่าถ้าเป็นลักษณะช่วงนี้
ใส่เต็มที่เนี่ย เขาก็ต้องการน้ำหลายพี่น้องเนี่ยช่วงเขาสิออกห่วงเนี่ย
อ่า
ใยเขาขาด
อืมเขาก็ออกแท้แน่นอนแต่ว่าประคับประคองเนาะ แล้วก็สังเกตเนาะ
ครับ
ว่าคันเขาสมบูรณ์จังซี่บ่ต้องใส่คันเขาแคะแกนหลายกะ ใส่ปุ๋ยในบางๆ ใส่ปุ๋ยน้อย
เบิ้งเบิ้งใบเนี่ยพี่น้องเบิ้งใบก็ได้เนี่ยใบทงเขาเนี่ย
ๆอ่า เออ จังใดอ่ะ
เนี่ย มันเขียวเขียวดีสมบูรณ์แล้วฮอดปลายใบเลยเนี่ย
อ๋อ
บ่มีส่วนใดเหลืองหรือเป็นอย่างเนี่ยอันนี้เขาบ่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเลยนะ
อืม
แล้วก็เบิ้งห่วงที่เขาออกมาเนี่ย
อ่า
มันออกดีเลยพี่น้องเนี่ย มันซัดขึ้นมาดีแต่ว่ามันมันบ่ทันได้มุมเด้เนี่ยห่วงเนี่ย
อืม
มันต้องรอให้มุม
เอาไปเบิ่งทั้งพุ่นมันเห็นเห็นมีมีบางห่วง
มีบ่
อ่าทั้งอู้ใกล้ๆป่าอ้อย อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
อืมต้อง
อ่า ก็คือแบบ
อืม อันนี้ก็ออกได้ดีอยู่พี่น้องเนี่ยเกสร เกสรหลายดีอยู่
อืม
แล้วเขาเบิ่งว่าเขาเขาออกสุดบ่สุดนี่เขาก็ต้องรู้ว่าสายพันธุ์ที่เขาหว่านน่ะ หลวงที่มันออกมาน่ะพี่น้องมันที่อยู่ซ้ำใดสำหรับกขหกหนึ่งนี่ ให้โคนหลวงน่ะพี่น้อง ออกเหนือ อันโคนใบหวีน่ะประมาณ หนึ่งเซนขึ้นไปเด้อพี่น้องเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือสิขึ้นมาได้อีกอยู่เนี่ย
มันยังบ่ทันได้
บ่ทันได้สุด
บ่ทันได้ถึงหนึ่งเซนก็ถือว่ายังบ่ทันสุด
แม่น
อ๋อ
แล้วคันเฮาสังเกตเบิ่งอัน เขาเฮาหมองใดที่มันออกก่อนนะเฮาไปเบิ่งเลยพี่น้อง เขาสิออกสุดบ่สุดเฮาเบิ่งได้ คันเฮาเบิ่งแล้วว่าออกมาบ่สุด เฮา แต่งหน้าเลยปุ๋ยยูเรีย
อืม
ครับให้เขาออกให้สุด คันออกบ่สุดนี่เม็ดเขามันที่ มันที่บ่ บ่ผสมอ่ะพี่น้องเกสรบ่ผสมมันก็สิบ่ตรง มันนี่เป็นเขารีบ
อ่า
เดี๋ยวแปลงนี้เฮาก็สิมา ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอยู่ดอกว่าผลผลิตมันสิเป็นจั่งใดเพราะว่ามันมันผ่านหนาวมามันกระทบแท้แน่นอนล่ะพี่น้อง
อ่า
ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ
อ่า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อ
ครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ